I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
สวัสดีครับ พบกับผมมากพระเครื่องเมืองสยามนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีเรื่องที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือพระที่คนอยากห้อยบูชามากที่สุดนะครับ ข้อมูลนี้นะครับเกิดจาก แหล่งเว็บไซต์ต่างๆ และจากการพูดคุยนะครับ ต้องบอกว่าผมไม่ได้เรียงลำดับมานะครับ ว่าองค์ไหนเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าอย่างไรนะครับ และที่สำคัญอันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวจากการที่ผมได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ และสอบถามดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่ามีพระที่ให้ห้อยได้เพียงองค์เดียว คุณอยากห้อยพระอะไร เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาก็ได้นะครับว่าเพื่อนๆอยากห้อยพระอะไรมากที่สุดนะครับ พระอะไรที่เป็นหนึ่งในดวงใจนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป ถ้าเพื่อนๆกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับปาฏิหาริย์ของเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ ปี 2485 นั้นมีความเชื่อกันว่านะครับ มีพุทธคุณครอบคลุมทุกด้านโดยเฉพาะแคล้วคลาดปลอดภัยและความสำเร็จนะครับ ผู้ที่บูชาเชื่อว่าจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากพยันอันตรายต่างๆ และยังเชื่อว่าเหรียญนี้สามารถบันดาลโชคลาภและความสำเร็จต่างๆ เช่น การงานความรักและอื่นๆนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชปี 2485 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเนื่องจากมีการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดังจำนวน 108 รูป เหรียญนี้มี 2 พิมพ์ครับ คือพิมพ์สระอุจุดและพิมพ์สระอะขีด ซึ่งพิมพ์สระจุดเป็นที่นิยมมากกว่านะครับ การพิจารณาเหรียญแท้นั้นสามารถดูได้จากรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนมีพุทธคุณสูงด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ช่วยป้องกันพยันอันตรายต่างๆ จากทางบกทางน้ำและทางอากาศโชคลาภช่วยให้มีโชคลาภการเงินและความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆ ความสำเร็จช่วยให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทั้งเรื่องการงานความรักและอื่นๆนะครับ ส่วนในด้านเมตตามหานิยมนะครับ ช่วยให้เป็นที่รักของคนทั่วไปนะครับ ความนิยมของพระพุทธชินราชอินโดจีนยังอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะครับ เนื่องจากความเชื่อของพุทธคุณที่กล่าวมาและยังเป็นที่ต้องการของนักสะสมอีกด้วยนะครับ หลวงปู่ขาว หลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับ เป็นที่เล่าขานถึงปาฏิหาริย์และประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่มีความเคารพความศรัทธาโดยเฉพาะในด้านของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดจากอันตรายและเมตตามหานิยมนะครับปาฏิหาริย์ที่เล่าขานนะครับถึงในเรื่องของในด้านคงกระพันชาตรีนะครับ ผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ขาวแคล้วคลาดจากภยันอันตรายต่างๆ เช่นถูกยิงแล้วไม่เป็นอะไรหรือถูกฟันแล้วไม่เข้านะครับ ส่วนในเรื่องของด้านความแคล้วคลาดนะครับ ผู้ที่เดินทางโดยยานพาหนะแล้วเกิดอุบัติเหตุแต่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะครับ ในด้านเมตตามหานิยมนะครับ ผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ขาวมักได้รับความเมตตาจากผู้คนทั่วไป และมีโชคมีลาภนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์อื่นๆ อีกเช่น การหายจากอาการเจ็บป่วยหรือการได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันนะครับ หลวงปู่ขาวนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นพระที่ดังมากนะครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะต้องบอกว่าถ้าให้เลือกห้อยได้นะครับ คนนนทบุรีนะครับ เลือกที่จะห้อยหลวงปู่ขาวนะครับ ห้อยเดี่ยวได้เลยนะครับ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพง ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อไปนะครับ เรื่องราวอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อไปล่อดีตเจ้าวาดวัดกำแพงนะครับ บางขุนเทียนนะครับ ผู้คนมักเล่าขานถึงพุทธคุณเหรียญหล่อและวัตถุมงคลต่างๆ ที่ท่านได้สร้างไว้โดยเฉพาะเรื่องคงกระพันชาตรีและความแคล้วคลาดจากภยันอันตรายนะครับ หลวงพ่อไปเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบางขุนเทียน และพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงในด้านวิทยาคม และเมตตาธรรม เหรียญหล่อของท่านนะครับ โดยเฉพาะเหรียญหล่อรุ่นแรก และเหรียญหล่อรุ่นอื่น ๆ ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ ในวงการของนักสะสมพระเครื่องนะครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์เล่าขานเกี่ยวกับหลวงพ่อไปมักเกี่ยวกับประสบการณ์ของผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของท่านแล้วแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ หรือมีประสบการณ์ในด้านต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีผู้ที่ถูกยิงนะครับ แต่กลับรอดชีวิตหรือมีประสบการณ์ด้านโชคลาภต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆ นั้นควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังและเชื่อถือเนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ และถ้าหากให้เลือกได้ห้อยเดี่ยวหนึ่งองค์หลวงพ่อไปอยู่ในนั้นครับ หลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูงนะครับ ปาฏิหาริย์ของท่านนะครับ จากประสบการณ์จริงของคุณโทนบางแคนะครับ ตะกรุดมหามงคลโสรสหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี นับเป็นจักรพรรดิแห่งตะกรุดทั้งปวงในบรรดาเครื่องรางของประเทศนะครับและหาดูหาเช่าบูชาได้ยากที่สุดท่านเป็นพระผู้มีอาคมขลังมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มักน้อยถือสันโดษด้วยเหตุนี้เองครับทำให้หลวงปู่เอี่ยมท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งชาวบ้านและเจ้านายผู้ใหญ่ในพระนครนับถือท่านมากนะครับจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตท่านนะครับเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับและอภินิหารวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมนะครับมีมากมายแต่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือเรื่องเล่าจากพี่โทนบางแคของเรานี่เองนะครับประธานศูนย์มูลนิธิสยามรวมใจนะครับและเป็นประธานชมรมพระเครื่องสยามรวมใจนะครับซึ่งมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานกู้ภัยและช่วยเหลือผู้ประสบภัยมานับ10 ปีนะครับท่านคุณโทนบางแคครับเล่าให้ฟังว่าหลังจากตั้งมูลนิธิสยามรวมใจนะครับครั้งหนึ่งเคยไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุเบนซ์ชนอัดกับเสาไฟฟ้านะครับบริเวณถนนพระราม 5 นครอินทร์นะฮะครั้งแรกที่เห็นสภาพรถจากประสบการณ์นะครับคิดไปก่อนเลยนะครับว่ายังไงคนที่ขับรถต้องตุยแน่ๆนะครับยังไงก็ตุยคาที่นะครับเมื่อไปถึงก็ตะโกนถามนะครับว่าคนขับรถตุยหรือเปล่านะครับที่ไหนได้ครับคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆนะครับพร้อมกับพูดว่าตุยที่ไหนกูอยู่นี่จึงอดถามไม่ได้นะครับว่าพี่มีพระอะไรดีเจ้าของรถไม่ได้พูดอะไรนะครับเพียงแต่หยิบพระหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงออกมาโชว์นะครับโดยปกติแล้วนะครับผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมอยู่แล้วนะครับเมื่อประสบอุบัติเหตุกับตัวเองนะครับยิ่งทำให้เกิดพลังศรัทธาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับและครั้งหนึ่งเคยไปอธิษฐานขอพรต่อหน้าหลวงปู่นะครับบริเวณหน้าโบสถ์วัดสะพานสูงนะครับเรื่องให้ธนาคารอนุมัติซื้อบ้านนะครับไม่น่าเชื่อครับว่าจากที่ธนาคารไม่เคยอนุมัติในตอนเช้ายังไม่ทันก้าวผ่านกำแพงโบสถ์มีโทรศัพท์จากธนาคารนะครับว่าอนุมัติเงินกู้ตามที่ขอไปแล้วนะครับด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับความศักดิ์สิทธิ์นะครับเรื่องราวของปาฏิหาริย์ที่เล่าผ่านโทนบางแคนะครับ หลวงปู่ฟั่นอาจารโลหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรมชั้นสูงอุปนิสัยของท่านนะครับเป็นคนเรียบร้อยอ่อนโยนนิสัยสุขุมเยือกเย็นและกว้างขวางปรารภความเพียรแรงกล้าเด็ดเดี่ยวไปตามภูผาป่าเขาเพียงลำพังนะครับแสวงหาความสงบวิเวกยินดีต่อความสงบนะครับเป็นผู้มักน้อยสันโดษพอใจในปัจจัย 4 ที่ตนมีอยู่แล้วได้มาโดยชอบธรรมนะครับเป็นนักต่อสู้เพื่อเอาชนะกิเลสท่านมีความเลื่อมใสตั้งอยู่ในโอวาทของพระอาจารย์มั่นอย่างถึงใจนะครับทำความเพียรทั้งกลางวันและกลางคืนจนจิตสว่างจ้าท่านมีพลังจิตสูงนะครับหาผู้เสมอเหมือนได้ยากดังเช่นครั้งหนึ่งนะครับสามารถที่เรียกฝนได้เป็นที่อัศจรรย์ในปีพุทธศักราช 2489 นะครับชาวจังหวัดสกลนะครับเกิดทุกข์พิกภัยนะครับอย่างหนักฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับจึงเข้ามาขอฝนกับท่านท่านนั่งสมาธิบนลานกลางแจ้งประมาณครึ่งชั่วโมงท้องฟ้าที่มีแดดจ้าพันมีเสียงฟ้าร้องคำรามบังเกิดมีก้อนเมฆบดบังแสงอาทิตย์มีฝนตกเทลงมาอย่างหนักนานถึง3ชั่วโมงนะครับในปีนั้นฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลชาวบ้านได้ทำนาตามปกติโดยทั่วถึงนะครับท่านสร้างวัดต้องมีการระเบิดหินนะครับวัดของท่านนะครับท่านไม่ยอมให้หินในช่วงใดแตกร้าวท่านก็เอาปากกาไปเขียนยันไว้ตรงจุดนั้นนะครับระเบิดหินแรงขนาดไหนหินตรงนั้นนะครับก็ไม่แตกร้าวนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปาฏิหาริย์นะครับของอาจารย์ฟั่นนะครับ หลวงปู่หมุนทิตสีโลวัดบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่หลายๆคนนะครับอยากที่จะครอบครองหรือว่าห้อยบูชานะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่หลายคนนะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าให้ห้อยเลือกห้อยได้องค์เดียวหนึ่งในนั้นต้องมีหลวงปู่หมุนนะครับปาฏิหาริย์ของพระเครื่องของหลวงปู่หมุนหรือว่าปาฏิหาริย์อภิปาฏิหาริย์ของท่านนะครับมีเรื่องเล่านะครับเจ้าของโรงเลื่อยย่านวัฒนานครนะครับได้ประสบการณ์แปลกประหลาดเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม 2542 นะครับเขาได้เข้าไปทำธุระยังประเทศลาวนะครับขากลับได้อาศัยรถกระบะนั่งกลับมาในช่วงกลางคืนระหว่างทางนะครับมีฝนตกฟ้าคะนองอย่างรุนแรงนะครับเขาได้นั่งอยู่ท้ายรถกระบะนะครับที่ไม่มีหลังคาคลุมซึ่งนั่งรวมกับคนงานไทยนะครับประมาณ 7-8 คนนะครับมีความกลัวมากนะครับจึงตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงปู่หมุนให้ช่วยคุ้มครองพอมาถึงแถวช่วงกบินบุรีนะฮะผลปรากฏว่าเจ้าของโรงเลื่อยผู้นั้นไม่เปียกฝนเลยนะครับส่วนคนงานคนอื่นนะครับที่นั่งมาท้ายรถด้วยกันนะครับทุกคนเปียกฝนหมดเลยครับพอมีเวลาจึงเข้าไปกราบขอปู่ขอสร้างกุฏิถวายนะครับเพราะช่วงนั้นท่านเพียงกลากดนอนในกระต๊อบเก่าๆเท่านั้นนะครับอีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นะครับก็คือเมื่อประมาณเดือนสิงหาคมนะครับปี 2542 นะครับมีชาวอเมริกันกลุ่มหนึ่งนะครับมาเที่ยวที่วัดเพราะเห็นมีธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับผ่านมาเห็นหลวงปู่นะครับจึงจะถ่ายรูปมานะครับเป็นที่ระลึกหลวงปู่ก็ได้ยกมือห้ามนะครับไม่ให้ถ่ายแล้วพูดว่าถ่ายบ่ได้ดอกซิกองแต่ฝรั่งเหล่านั้นนะครับไม่เข้าใจจึงกดชัตเตอร์ถ่ายภาพออกไปนะครับผลปรากฏว่ากล้องราคาแพงนะครับเกิดเลนส์ร้าวขึ้นมาทันทีทำให้ฝรั่งกลุ่มนั้นนะครับเกิดการแปลกประหลาดใจนะครับและเกิดความเลื่อมใสจึงขอเข้ามากราบหลวงปู่และถวายเงินสดประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับท่านรับเงินนั้นแล้วนะครับแล้วก็โยนเงินปึกนั้นคืนให้แล้วบอกว่าข้าบ่ได้มาหากินเอาเงินของเองคืนไป นี่นะครับก็เป็นอีกเรื่องเล่าอิทธิปาฏิหาริย์นะครับของหลวงปู่หมุนหลายคนบอกว่าถ้าให้เลือกห้อยเดี่ยวได้1องค์ขอเลือกหลวงปู่หมุนไว้บูชาที่คอครับ ขุนแผนบ้านกลาง พระขุนแผนบ้านกลางนะครับเป็นพระเครื่องที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมนะครับอย่างมากในวงการพระเครื่องของไทยนะครับมีพุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีนะครับเชื่อกันว่านะครับพระขุนแผนบ้านกลางสร้างขึ้นโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อแจกทหารในการทำศึกสงคราม มีการขุดพบพระขุนแผนนี้นะครับจากกรุวัดบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรีประวัติและแหล่งที่มานะครับสร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตามตำนานเล่าว่าพระสมเด็จพระนเรศวรนะครับทรงสร้างพระขุนแผนขึ้นมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารก่อนออกศึกสงครามกับพม่านะครับขุดพบพระขุนแผนนะครับจากกรุภายในวัดบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพุทธคุณมีพุทธคุณครอบคลุมในด้านต่างๆทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีพิมพ์ทรงนะครับมีหลากหลายพิมพ์ทรงและพิมพ์ที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับความนิยมนะครับเป็นที่ต้องการพระขุนแผนบ้านกลางเป็นที่ต้องการของนักสะสมและผู้ที่มีศรัทธาในพุทธคุณอย่างมากนะครับ ราคาของพระขุนแผนบ้านกลางนะครับขึ้นอยู่กับพิมพ์ทรง สภาพและความหายากขององค์พระนะครับในเรื่องของความเชื่อนะครับผู้ที่ห้อยหรือบูชาขุนแผนบ้านกลางนะครับมักมีความเชื่อในพุทธคุณที่ช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายและประสบความสำเร็จในชีวิตครับ พระปุหนังนะครับยอดพระดัง1ใน3ตำนานกรุงศรีอยุธยานะครับพระปุหนังยอดพระดังในตำนานกรุงศรีอยุธยาเป็นพระศิลปะพระพิมพ์แบบฉลุมีลวดลายนะครับคล้ายเครือเถาวัลย์ลวดลายกนกเปลวนะครับแต่กุครั้งแรกนะครับราวปี 2450 นะครับที่วัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดอยุธยานะครับแต่กุอีกครั้งเมื่อประมาณปี 2495 นะครับที่กุวัดพระศรีสรรเพชญกับกรุวัดมหาธาตุและวัดราชบูรณะมีจำนวนไม่มากครับส่วนมากจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมีการแตกหักสร้างขึ้นในยุคต้นของสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเมื่อประมาณ600กว่าปีล่วงมาแล้วนะครับศิลปะพระพิมพ์ปุหนังโดยสกุลช่างหลวงกรุงศรีอยุธยานะครับในยุครุ่งเรืองเป็นพระศิลปะอยุธยาบริสุทธิ์ที่งดงามนะครับยากจะหาพระพิมพ์ใดเสมอเหมือนพระเครื่องพิมพ์นี้นะครับสร้างด้วยฝีมือสกุลช่างหลวงชั้นสูงแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับได้ออกแบบให้พิมพ์พระพิมพ์นี้นะครับพุทธคุณนั้นยอดเยี่ยมทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีสร้างไว้เพื่อป้องคุ้มครองเหล่าวีรชนนักรบนะครับประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ทำให้เป็นพระอันดับหนึ่งของพระเนื้อชินแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับว่ายอดเยี่ยมขุนพันราชเดชนะครับหรือขุนพันของเราเนี่ยครับก็เป็นคนใต้คนหนึ่งนะครับที่ห้อยพระปุหนังนะครับเพราะว่าเชื่อว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณทางด้านเหนียวนะครับมหาอุดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพระเครื่องนะครับที่หลายๆคนอยากห้อยบูชามากที่สุดครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ปาฏิหาริย์หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ เป็นที่เล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์และประสบการณ์อัศจรรย์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่เคารพ นับถือและศรัทธาในหลวงพ่อแก้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการช่วยเหลือให้พ้นจากพยันอันตรายต่างๆ หรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโชคลาภและความสำเร็จนะครับหนึ่งในปาฏิหาริย์ที่เล่าขานกันบ่อยครั้ง คือเรื่องเกี่ยวกับไฟไหม้ มีผู้คนเล่าว่าเมื่อเกิดไฟไหม้ในบริเวณวัดหรือใกล้เคียงนะครับ ไฟจะสงบลงอย่างรวดเร็วนะครับ หรือไม่ลุกลามไปยังส่วนอื่นๆได้นะครับ ทั้งๆที่อยู่ในสถานการณ์นะครับที่น่าจะลุกลามไปได้ นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องเล่าถึงปาฏิหาริย์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแก้ว โดยผู้ที่นำไปบูชานะครับจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีโชคลาภและแคล้วคลาดอันตรายต่างๆนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันยังเป็นที่เล่าขานนะครับ กันในเรื่องของช่วยให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย และคุ้มครองให้ผู้คนปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆ จึงมีผู้คนนะครับนิยมมาขอพรและบนบานศาลกล่าวต่อท่านอยู่เสมอนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับความปลอดภัยการงานและโชคลาภ นี่เป็นอีกหนึ่งนะครับที่ทำให้มีผู้คนมากมายนะครับ หลากหลายเลยนะครับ อยากจะบูชาหลวงพ่อแก้วนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ให้ห้อยเดี่ยวได้หนึ่งองค์เนี่ย หลวงพ่อแก้วติดลิสต์อยู่ในนั้นครับ หลวงปู่ทิมอิสริโก หรือพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่นะครับ เป็นยอดพระอาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออกนะครับ ท่านคือเป็นพระที่ถือสันโดษนะครับ ถือสมถะไม่ยึดติดกับทรัพย์สินใดๆนะครับ ท่านฉันอาหารเพียงมื้อเดียวนะครับ และไม่ฉันเนื้อสัตว์ ท่านสามารถตัดกิเลสออกไปได้ทั้งปวงนะครับ ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นที่เล่าขานกันอย่างกว้างขวางในหมู่ผู้ศรัทธานะครับ โดยมีเรื่องราวปาฏิหาริย์มากมายนะครับ เช่นการปลุกเสกน้ำมนต์จนเดือดพล่าน การอธิษฐานจิตให้วัตถุมงคลมีความศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย และความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นะครับ มีเรื่องเล่ากันว่าครั้งหนึ่งนะครับ หลวงปู่ทิมได้รับนิมนต์นะครับ ไปปลุกเสกน้ำมนต์ในพิธี ซึ่งระหว่างที่ท่านปลุกเสกอยู่นั้นนะครับ น้ำมนต์ที่อยู่ในโอ่งก็เกิดเดือดพล่านขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลที่หลวงปู่ทิมสร้างขึ้นมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์มากมาย เช่น แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ การค้าขายร่ำรวย หรือการได้รับโชคลาภนะครับ ส่วนการรักษาโรคนะครับ มีผู้คนมากมายนะครับ เดินทางมาขอพรและรับน้ำมนต์จากหลวงพ่อไปเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ และหลายคนก็หายจากอาการป่วยนะครับ ส่วนในด้านโชคลาภนะครับ มีผู้คนจำนวนมากนะครับ ที่บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมแล้วได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือ ทำธุรกิจต่างๆนะครับ การเดินทางความปลอดภัยนะครับ ผู้ที่เดินทางไปวัดละหารไร่หรือเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นะครับ มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมติดตัว ก็มักจะเดินทางปลอดภัยไร้กังวลนะครับ ความเชื่อและความศรัทธานะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทิมทำให้มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศนะครับ เดินทางมากราบไหว้และขอพรท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมยังเป็นที่ได้รับความนิยมและศรัทธาของประชาชนทั่วไปมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทิมนะครับ มักจะนำวัตถุมงคลของท่านไปบูชาเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับ และนี่คือ 10 อันดับพระเครื่องที่คนอยากห้อยมากที่สุดในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลหรือเพื่อสะสมมูลค่าในอนาคตนะครับ แต่ละองค์ล้วนมีเรื่องราวและมีพลังศรัทธาที่ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวพระเครื่องหายากและเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะครับ เพราะพระดีไม่ใช่แค่ห้อยไว้ แต่ต้องรู้เรื่องราวของเขาด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดนะครับ ลองทักมาหากันดูนะครับ หรือต้องการที่จะปล่อยเช่าบูชานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคอนแทคไว้ให้ด้านหลังนะครับ ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่แปะไว้ให้ได้เลยนะครับ แล้ว พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ